พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอด ต่างเดินทางไหว้เจ้าที่ศาลเจ้าปุงเท่ากงมาเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ
บรรยากาศวันไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนของวันนี้ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดได้มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน ต่างเดินทางมาพร้อมกับครอบครัวนำเครื่องไหว้สักการะ ตามศาลเจ้าต่างๆที่เคารพนับถือโดยเฉพาะที่ศาลเจ้าปุงเท่ากงมา เขตเทศบาลนครแม่สอด พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนต่างนำหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้ ขนมกระดาษเงินกระดาษทองเหล้าและน้ำชานำมาเป็นเครื่องเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณศาลเจ้าปุงเท่ากงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ปีนี้พบว่าจากสภาพเศรษฐกิจทำให้หลายคนมีการจัดชุดไหว้ในขนาดที่พอเหมาะ แต่ยังคงมุ่งมั่นในการร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ที่มีการสืบทอดกันมาแต่ช้านาน ในวันเดียวกันก็จะนำของเซ่นไหว้ไปไหว้บรรพบุรุษ พร้อมจุดธูปเทียนขอขมาและขอให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปนั้นได้ส่งกระแสจิตให้ลูกหลานได้มีความสุข พร้อมกับมีการเผากระดาษเงินกระดาษทอง ส่งผลบุญและ กุศลไปให้เพื่อแสดงความกตัญญู เพื่อให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข การค้าขายดี มีความเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จในทุกด้าน ตลอดจนให้บ้านเมืองมีความเจริญก้าวหน้า รับช่วงเทศกาลตรุษจีนในปีวัวทองนี้ นอกจากนี้ พบว่าจากปัญหาค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ปีนี้มีการจุดประทัดน้อยลง ด้านนายสมศักดิ์ คาวีรัตน์ ประธานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลและคณะกรรมการเถานังได้ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวว่า ปีนี้งดการแห่ประเพณีสิงโตและการจัดงานง่วนเซียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เป็นการปฏิบัติตามคำสั่ง ศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคติดต่อกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จังหวัดตาก